แบบฝึกหัดบทที่สาม เริ่มจากปิดสิ่งที่อาจรบกวนคุณให้หมด หาสมุดบันทึก ดินสอสี และปากกามาไว้ใกล้ๆ หรือคุณอาจอยากเปิดเพลงเบาๆ สร้างความผ่อนคลายด้วยก็ได้ คราวนี้ หลับตา และหายใจช้าๆ ใช้ลมหายใจ เงียบเสียงความคิด และเปิดใจ เข้าสู่กระบวนการ หายใจเข้าช้าๆลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าออก ให้ช้าให้ลึก กว่าเดิม อีกห้าครั้ง หายใจเข้า สัมผัสความเบาสบาย หายใจออก รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เมื่อหายใจเข้าออก ได้ช้าได้ลึกลงไปเรื่อยๆกว่าเดิมครบห้าครั้งแล้ว เข้าสู่ การพบตัวตนศักดิ์สิทธิ์ จินตนาการ ถึงลิฟต์ภายในตัวคุณอีกครั้ง ก้าวเข้าไปในลิฟต์ และลงไปเจ็ดชั้น ตอนออกจากลิฟต์ คุณจะเห็นสวนสวรรค์สวยงาม เดินเข้าไปในสวน และเห็นต้นไม้ ดอกไม้ที่รายล้อมคุณอยู่ มองใบไม้เขียวขจี และสูดกลิ่นดอกไม้หอมฟุ้ง ในวันที่สดใส มีเสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว มองดูสีของท้องฟ้า แล้วจำความรู้สึกสบายใจและปลอดภัยเวลาอยู่ในสวน อาจจะมีผีเสื้อกำลังบินอยู่รายล้อมคุณ และสายลมแสนสงบกำลังพัดมาปลอบโยนอย่างอ่อนโยน หยุดหายใจลึกๆสักครู่หนึ่ง สูดรับความสวยงามของสวนสวรรค์เข้าไปลึกๆ หาที่เงียบๆสำหรับสร้างอาสนะทำสมาธิ และดูให้แน่ใจว่าได้สวมเสื้อผ้าที่มีสัมผัสเบาสบาย และทำให้รู้สึกดีกับตัวเอง จากนั้นนั่งลงและหลับตา ณ ช่วงเวลานั้น คุณสมบัติหนึ่งจะมาปรากฏในจิตส่วนลึกของคุณ คุณสมบัตินี้คือด้านที่ดีที่สุดของคุณ คือทั้งหมดของความเป็นตัวคุณ ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา พลังอำนาจ และความเข้มแข็ง คุณสมบัตินี้คือตัวตนศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เชื้อเชิญตัวตนอันประเสริฐนี้เข้ามาอยู่ในความตระหนักรู้ของคุณอย่างเต็มที่ จินตนาการว่าตัวเองกำลังเปล่งศักยภาพสูงสุดออกมา พร้อมรู้สึกสงบและเงียบ มั่นคงและเต็มเปี่ยม คราวนี้ ขอให้ตัวตนศักดิ์สิทธิ์นั่งลงข้างคุณ ใช้มือสัมผัสและมองเข้าไปในดวงตา ขอให้ตัวตนศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้น เพื่อนำทางคุณ และคุ้มครองคุณตลอดสัปดาห์นี้ จากนั้นถามว่า อะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อเปิดหัวใจ และปล่อยวางอารมณ์เป็นพิษในอดีตที่คุณแบกมาตลอด คราวนี้ โอบกอดตัวตนศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณสำหรับการพบกัน และสัญญาว่าจะกลับมาพบกันใหม่ในสวนของคุณบ่อยๆ คราวนี้ลืมตาและเขียนประสบการณ์ลงสมุดบันทึก คุณเห็นอะไร สวนดูเหมือนอะไร คุณมองแล้วรู้สึกอย่างไร ตัวตนศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนอะไร และพูดอะไรกับคุณ ใช้เวลาให้เต็มที่ ยิ่งเขียนได้ยาว ปัญญาก็ยิ่งถ่ายทอดออกมาผ่านตัวคุณ หยิบกระดาษกับดินสอสีมาวาดภาพตัวตนศักดิ์สิทธิ์ อย่ากังวลว่าจะออกมาเป็นเหมือนอะไร นี่ไม่ใช่การประกวดวาดภาพ ให้เวลาตัวเองอย่างน้อย ห้า นาที วาดภาพนี้ออกมาเมื่อสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไป พบเงามืด หลับตาและหายใจลึกๆ ช้าๆ ห้าครั้ง หายใจเข้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กักลมหายใจไว้เท่าที่ไหว และหายใจออกช้าๆ เท่าที่จะช้าได้ ใช้ลมหายใจเงียบเสียงความคิด และลงไปสู่จิตส่วนลึก หายใจเข้าได้ ลึกลง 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 และหายใจออกรู้สึกเบาขึ้น เบาขึ้น เบาขึ้นจินตนาการว่าคุณเข้าไปในลิฟต์และลงไปเจ็ดชั้น พอประตูเปิด คุณเห็นสถานที่แสนมืดมน ขมุกขมัว นึกภาพให้เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สถานที่ซึ่งเดินไปทางไหนก็มีแต่ขยะและสิ่งโสโครกส่งกลิ่นเหม็น คุณอาจอยู่ในโพรงใต้ดินที่เต็มไปด้วยหนู งู แมลงสาบ และแมลงมุม จินตนาการถึงสถานที่ซึ่งคุณไม่มีวันย่างกรายเข้าไป ขณะที่จินตนาการถึงสถานที่นี้ ให้รักษาการหายใจลึกๆช้าๆไว้ จากนั้น มองไปที่มุมมืด ซึ่งมีตัวคุณ ในสภาพตกต่ำที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ พยายามรับรู้ทุกอย่างที่เป็นคุณ คุณดูเป็นอย่างไร คุณมีกลิ่นเหม็นไหม เห็นแล้วรู้สึกอย่างไร บรรยายลักษณะของคุณที่ปรากฏในความคิด หลังจากได้เจอกับตัวตนนี้นานพอที่จะเข้าใจความรู้สึก ก็ให้ลืมตา ใช้เวลาอย่างน้อย สิบ นาที เขียนข้อความและทุกสิ่งที่คุณพบในจินตภาพ เปิดโอกาสให้จิตส่วนลึกถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของคุณออกมา คุณอาจจะพอสกดหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เวลาตนเองได้เขียนความรู้สึก ได้ถ่ายทอดข้อความ สิบ นาที เมื่อสำเร็จแล้ว ต่อไป ตัวตนศักดิ์สิทธิ์โอบกอดตัวตนในเงามืด เมื่อพร้อมแล้วนะคะ หลับตาเพื่อกลับเข้าสู่สวนสวรรค์ สร้างสภาพแวดล้อมศักดิ์สิทธิ์และปลอดภัยขึ้น เพื่อมาทำแบบฝึกหัดนี้ค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ใน Safe Space เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัว คุณจะรู้สึกปลอดภัย และเบาสบาย ใช้ลมหายใจเงียบเสียงความคิดลง และนำคุณเข้าสู่จิตส่วนลึก คราวนี้ใช้ลิฟต์ภายในพาคุณลงไปเจ็ดชั้นและเข้าไปในสวนสวรรค์ รักษาลมหายใจเข้าออกต่อเนื่องสบายๆ เดินเข้าไปในสวนและชื่นชมความงดงาม ขณะที่สัมผัสสภาพแวดล้อมอันร่มรื่น ให้เดินไปนั่งที่อาสนะทำสมาธิ เมื่อรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ก็ให้เชื้อเชิญตัวตนศักดิ์สิทธิ์ออกมาปรากฏ และจินตนาการว่าคุณอิ่มเอิบอยู่ในแสงสว่างแห่งตัวตนศักดิ์สิทธิ์ สัมผัสว่าคุณรู้สึกดีเพียงใดภายใต้ตัวตนศักดิ์สิทธิ์นี้ เมื่อภาพนั้นชัดเจนดีแล้ว จึงเชื้อเชิญตัวตนในเงามืดออกมาปรากฏ ขอให้ตัวตนศักดิ์สิทธิ์โอบกอดตัวตนในเงามืด เปิดโอกาสให้ด้านที่เปี่ยมรักและงดงามของคุณ โอบกอดด้านที่น่ากลัวและมืดมนไร้รักของคุณ จินตนาการว่าคุณมอบความรัก ความเมตตา และการให้อภัยด้านมืดของคุณ บอกด้านมืดของคุณว่า ไม่ต้องกลัว คุณแค่จะใช้เวลาทำความเข้าใจ และเรียนรู้ที่จะรัก ใช้เวลามากเท่าที่คุณต้องการ และไม่ต้องหัวเสียถ้าด้านมืดของคุณยังไม่ยอมให้โอบกอด เข้าไปลองทำเช่นนั้นทุกวันจนกว่าจะยอม บ่อยครั้งที่ความแข็งขืนของคุณปรากฏขึ้นในจินตภาพ ดังนั้นถ้าผ่านไปแล้วสิบนาทีหรือมากกว่านั้น ก็ให้บอกลาตัวตนทั้งสองและกลับมาที่ห้องของคุณ หยิบกระดาษกับดินสอสีมาวาดภาพสิ่งที่ปรากฏในจินตภาพเป็นเวลาอย่างน้อยห้านาที พอวาดเสร็จให้หยิบสมุดบันทึกมาเขียนถึงประสบการณ์ทำสมาธิและประสบการณ์วาดภาพเป็นเวลาอย่างน้อยอีกห้านาที จบแบบฝึกหัดของบทที่สาม โลกอยู่ในตัวเรา Take time นะคะ ใช้เวลา อนุญาตให้ตัวเองได้มีประสบการณ์การทำสมาธิ พบตัวตนศักดิ์สิทธิ์ พบเงามืด และโอบกอดอย่างอ่อนโยน ขอให้ทุกท่านมีประสบการณ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินทางไปกันต่อในบทที่สี่ หวนคืนสู่ตัวตนที่ทอดทิ้งค่ะ